ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสงไฟสีขาวในห้องพักผู้ป่วยพิเศษของโรงพยาบาลกลางกรุงเทพ สะท้อนบนใบหน้าซีดของหญิงสาวผู้หนึ่ง พิมพ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี ใบหน้าเรียบเฉย ซ่อนอารมณ์ ร่างกายของเธออ่อนแอมาตั้งแต่เด็กจากโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด เธอเคยผ่านการผ่าตัดมาแล้วถึง สาม ครั้ง และหัวใจของเธอก็กำลังล้มเหลวอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย หมอบอกเธอว่า เธอมีเวลาประมาณหนึ่งเดือน หากไม่มีหัวใจผู้บริจาค เธอจะต้องเตรียมลาจากโลกนี้ พิมพ์รับข่าวสารอย่างเงียบงัน เธอไม่กลัวตาย แต่เสียดายที่ชีวิตยังไม่เคยได้ใช้จริงๆ เธอเคยฝันอยากเต้นรำ อยากดำน้ำ อยากเดินป่าขึ้นเขา แต่ไม่เคยทำได้เลย เธอไม่กล้าแม้แต่จะรักใครอีก นับแต่เขาหายไป สองวันหลังพิมพ์เข้าแอดมิด เธอสังเกตว่าเตียงข้างห้องมีผู้ป่วยใหม่ย้ายเข้ามา เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่เสียงทุ้มอบอุ่น พูดจาสุภาพ และมักมีรอยยิ้มในน้ำเสียง เขาไม่เคยเรียกชื่อเธอ มีเพียงเสียงทักทาย วันนี้อากาศดีนะครับ เหมือนแดดจางๆจากหน้าต่าง ฟังเสียงคลื่นหัวใจคุณแล้ว ผมเดาได้ว่าคุณคงใจเย็นมากเลยใช่ไหม พิมพ์ขมวดคิ้ว ทำไมเขารู้เสียงคลื่นหัวใจของเธอ ฟังผ่านผนังครับ ผมไม่ได้แอบฟังนะ แค่ผมชอบเสียงชีพจร มันเหมือนจังหวะดนตรีที่ไม่มีวันซ้ำ เขาไม่เคยให้ชื่อ พิมพ์เลยเรียกเขาว่า คุณข้างม่าน และเขาเรียกเธอว่า คุณคนวาดฝัน เพราะเธอวาดภาพในสมุดทุกวัน แม้ไม่เห็นหน้า ทั้งสองกลับรู้จักกันผ่านเสียงและบทสนทนา เขาเล่าเรื่องเครื่องบินที่บินด้วยแสงแดด เขาเล่าถึงเด็กชายคนหนึ่งที่เคยอยากเป็นวิศวกร แต่สุดท้ายกลายเป็นคนเร่ร่อนในกรุงเทพ เขาเล่าเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหัวใจอ่อนแอ แต่รอยยิ้มสดใสกว่าใครในหมู่บ้าน พิมพ์หัวเราะในบางเรื่อง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวในอีกเรื่อง เธอถามเขาว่า คุณเป็นใครกันแน่ เขาตอบเพียงว่า ผมเป็นแค่คนหนึ่งที่เคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ และยังไม่มีโอกาสขอโทษใคร พิมพ์ทรุดอีกครั้งกลางดึก หมอรีบส่งตัวเธอเข้าห้องฉุกเฉิน ในเวลาเดียวกัน โรงพยาบาลได้รับแจ้งว่า มีชายคนหนึ่งเพิ่งเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว ชายคนนั้นบริจาคหัวใจไว้ โดยระบุในเอกสารว่า ขอให้หัวใจนี้ส่งต่อไปยังหญิงสาวในห้อง สองศูนย์สอง อย่าบอกชื่อฉันแก่เธอ อย่าเปิดเผยประวัติของฉัน แค่บอกว่าหัวใจนี้ยังอยากเต้น